สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ของ พี่น้องชาวบ้านโนนขวาวครับ เขาทำนากันเป็นนานา ปังนาปรัง นี่ครับ ทุ่งนา นู่นครับ บรรยากาศ ดีหลายพี่น้องอืม ผมพาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วบาทที่นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งด้วยครับ เขาเอาหน้ามาได้ใส่ เอาหน้ามาได้ใส่เม็ด นาเฮ็ด ให้ มะม่วงต้นนี้เขาเป็นหน่วยมาแล้วหัวก็เป็นดอกต้นนี้ เมื่อเอาหน หนทาง ถนนหนทางพี่น้อง อืม คัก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 ขนาด อันนี้ทางไปให้ไปนะเด้อพี่น้องว่ามัน ว่ามันทางหลักเด้อนี่ พ้นทางหลักอ่ะ เห็นมอเตอร์ไซค์แลนด์มาด้อน่ะ ครับ อันนี้ปลูกสมโอพี่น้อง ปลูกหมากส้มโอ ปลูกข้าว รอรอทางเพิ่นครับปลูกมะขามครับ สอหลายกว่า เบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเถียงนาเพิ่น ดีหลาย อืมกว่า กอไผ่ อืม นี่แหละครับคลองน้ำ ที่ว่าชาวไร่ชาวนา ใต้เคียนเขาเฮ็ดงาน เฮ็ด เกษตร เมื่อนี้บรรยากาศฟ้าครึ้มครับ อืมพี่น้อง นี่แหละน้ำที่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาเด้อพี่น้องนะ น้ำปังเขาน้ำจากนี่ละ เขาก็จะปล่อยลงไปให้ ชาวนาเขาได้ทำนาครับ แถวนี้เขาเฮ็ดนาเมื่อปีแล้วครับ เอาไหมอ่ะ มาเล่น <laughs> นี่เด้อครับ ที่ว่า ประตูปล่อยน้ำครับประตูปล่อยน้ำลงทางนี้ครับ ไว้พี่น้อง ไว้ นี่ครับ น้ำที่เขาใช้ทำการเกษตรกันครับเขาก็เอาหม้องนี้แหละครับ ใช้ได้ หมดอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับเนี่ย ชาวบ้านแถวนี้เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน หมดปีครับ เอามาให้ดูกัน อันนี้มันไปฮอดไสนะฮะ เนี่ยเส้นน่ะ อ่า ไปฮอดมองเทียงเขานั่นเต้ อ๋อ นึกว่ามันไปไกล ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาปลาครับ มาหาปลามา หาอยู่หากิน มีร่องแพนำเด้อพี่น้อง ข้างหน้าภูเขาถนน จะมาฮอดถนนหลักแล้วครับ มาถึงทางแยก ถ้าเขาเลี้ยวขวาไปมันก็เป็นบ้านโนนเขวาครับไปอำเภอไปในอำเภอเกษตร ถ้าเลี้ยวซ้ายไปมันก็เป็นบ้านกลางบ้านแจ้งตลาดไทย แถวนั้นมันมีน้ำตกนะครับแถวบ้านแจ้งตลาดไทย มี สถานที่ท่องเที่ยวน้ำเย็นเวลา เขาปล่อยเขื่อนมา อันนี้ทางหลักครับ ทางเส้นนี้ที่เขาอำเภอ อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับนะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็น บ้านโนนเขวา เดี๋ยวที่พาแลนเข้าบ้าน เบิ่งบรรยากาศในบ้านครับเบิ่งบรรยากาศท้องนาแล้ว เบิ่งบรรยากาศไอ้ แหล่งน้ำ ที่เขาใช้การ เพาะปลูกการเกษตร ทางนี้เขาเก็บเกี่ยวแล้วครับขอโทษครับ เขาเก็บเกี่ยวข้าวโพดเรียบร้อย ลืมบอกไปว่า ตรงที่เขาไปว่างในนี่ อ่างเก็บน้ำนะครับ มันมีร่องแพน้ำนะครับนะมีร่องแพ ผู้ใดอยากล่องแพก็ล่องผู้ใดบ่อยาก ล่องก็บ่ต้องล่อง แต่ว่าการล่องแพมันต้องมีเงิน วัดป่าโนนสว่าง บ้านโนนขวาว อันนี้อบตครับ อบต อบตโนนทองนะครับเด้อ มาฮอดอบตแล้วเดี๋ยวที่พาแล่นเข้าหมู่บ้าน แล่นอ้อมหมู่บ้าน เบิ่งว่า มันเป็นจังใดมันเป็นจังใด กำแพงนี่เป็นกำแพงวัดครับวัดป่าโนนสว่าง นี่ครับ ที่พักที่พักสุดท้ายครับของ มนุษย์ ผู้ใดตายก็มาไว้นี่ล่ะพี่น้อง แลน เบิ่งบรรยากาศ อันนี้ทางอ้อมหมู่บ้านได้พี่น้องนะ ทางอ้อมหมู่บ้าน บรรยากาศมันมันเลี้ยงงัว น้องนี่มันอยู่ บ่อยู่ในเขตชลประทานนะครับเด้อ น้ำบ่ มาถึง การชลประทานมาไม่ถึง อืม ว่าเป็นแต่อยู่หลายพี่น้อง อืม ในกล้องนี่มันจะเป็นแบบว่า ภูเขาก็เห็นลูกน้อยๆนะ แต่ว่าความจริงนี่ภูเขามันลูกใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ อันนี้ประปาหมู่บ้าน อันนี้ถนนรอบนอก รอบนอกหมู่บ้าน สองข้างทางมีแต่ป่าล่ะพี่น้อง คักแท้บ้านเพิ่นน่ะ คักหลาย อืม อืม เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา อ่าไปซอยนี้พี่น้องไปซอยนี้ อันนี้เข้าซอยนะครับ เข้าซอยหมู่บ้าน เห็นบ่ อันนี้บ้านเพิ่นอยู่ติดภูได้เนี่ยภูพี่น้องผิวภู ไปเบิ่งภู เป็นตาอยู่หลายบ้านเพิ่นนะ โชคดีหลายได้มีบ้านติดภู อืม ให้อย่างแม่ตู้ระบายน้ำจ้ะ <laughs> เบิ่งครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวคุยกันมัน <laughs> ไปจังไหนทั้งหมดน่ะ
อยู่บ้านเหรอครับ
อยู่บ้าน
บ่ค่อยได้ไปไหน
บ่ใครได้ไปยังเฮ็ดนาเราได้ติ
บ่ทันเฮ็ดหยังเรื่องว่าง ทำมาใส่
เล่นหาถ่ายวิดีโอเล่น อืม
ไปฮอดไสอะ
เล่นอ้อมบ้านเฮานี่ล่ะ ไปอ้อมเคียนไปนี่ หาถ่ายทุ่งให้ทุ่งนา
มื้อนี้ฮอดพุ่นบ่มื้อนี้
แบตที่เบิดละสตาร์ทบ่ติดละ ไปกัน ว่า บรรยากาศในหมู่บ้านเด้อผ่านมาเมื่อกี้ บรรยากาศบ้านเฮาครับ อันนี้โรงเรียน คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วนะครับเด้อ พาพี่น้องเลาะบ้านเลาะทง เลาะท่าแล้วคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ ขอจบแค่นี้ครับฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ เป็นกำลังใจ ให้นะ จะได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งบ้านนั้นบ้านนี้ครับผมในเขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม